วันนี้ผมมาเจออีกเคสหนึ่งนะครับ เป็น Honda Click หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เป็น Click I นะฮะ ก็ล้อแม็กเบี้ยวนะครับ นี่นะ สังเกตดูฉีดน้ำหน่อย ฉีดน้ำหน่อย ก็ลูกค้าบอกว่ายางรั่วนะครับ ใส่ลมแล้วไม่ไม่ไม่เกาะเลยนี่ สังเกตนะ นี่นะ เติมได้ประมาณ สี่ห้า วันลมหมดนะครับ สองสาม วันลมหมดนี่นะ ต้นเหตุที่แท้จริงคือมาจากนี้นะ นี่เห็นไหม อ่านะลมผุดผุดอยู่ เช็คเช็คแล้วแหละเชื่อไล่เลย Bigar apa cek luar apa ni? Cek cek luar apa tadi cek ni dulu, cek atas ni dulu. Semua dah. Ah. Ni bigar ni. Ah. ชัวร์แล้วแหละนะ ได้แล้วไหม เอาอัดลมเลย นี่นะ ขอบมันรั่ว นี่นะนี่ฮะชัดเจนเลยนะ นี่ลมมันจะออกอย่างนี้นะใส่ลมอีกรอบนึงมิใส่ลมอีกรอบนึง ได้ดูกันชัดๆเลย พออัดลมเข้าไปเนี่ย เนี่ยเนี่ยนี่นะโอเคโอเคได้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  เนี่ยลมมันจะพุ่งออกอย่างนี้เลย นี่นะ จะถ่ายคลิปให้เจ้าของดูด้วยแหละ นะก็เดี๋ยว ผมจะ ทำการดัดล้อตรงนี้นะครับทำการดัดล้อตรงนี้ให้กับกลมมาเหมือนเดิม นะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านนอกด้านในเนี่ยก็จะดัดให้ใหม่นะครับแล้วก็ทำสีทำอะไรให้เรียบร้อยก็จะประกอบกลับนะก็รถคลิกคันนี้เป็นคิวของรถคลิกนะครับ รถคลิกหนึ่ง คลิกหนึ่งห้าศูนย์หรือเปล่าเนี่ยนะ คลิกร้อยยี่สิบห้าหรือว่าคลิกร้อยร้อยร้อยหกสิบนี่แหละ แต่เป็นตัวใหม่ละ ก็ผมรับซ่อมให้เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนึงแล้วกัน นี่ก็เสร็จแล้วนะครับนี่ผมดัดให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทำสีแล้วนะฮะเนี่ยออกมาเรียบๆแล้ว นี่แกะออกมาจากการซ่อมให้เรียบร้อย
นี่ประกอบรถแล้วนะอ่านี่ฮะก็เรียบร้อยออกมาสวยงามแบบนี้เลยมาดูครับว่าว่าหมุนแล้วเป็นยังไง
นะครับ ล้อแท้ ก็เดี๋ยวทำสีเสร็จแล้วเดี๋ยวประกอบที่รถกันครับแล้วก็มาถ่ายให้ดูว่า
นี่นะ กลมดิ่งครับ
ตั้งศูนย์ดูว่าเป็นยังไงว่าโอเคไหมนะ
นี่นะไม่มีแบบนี้เลยให้ดูอย่างนี้ นี่นะก็คือรอยแผลที่ ที่ที่เบี้ยวเนี่ยไม่มีแล้วแล้วก็เก็บสีให้เรียบร้อยนี่นะ ก็กลม ใครสนใจก็สามารถ เอาเข้ามาได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็ตามนะดัดล้อแม็กนะครับล้อหน้าล้อหลังนะครับเวสป้า คลิกเจโอโนสกูปปี้ พี ซี เอ็กซ์ X Max Corsa ได้หมดนะครับก็คือดัดล้อแม็กนะครับช่างแฟลตยะลา เอฟ วาย อะไรแต่งยินดีต้อนรับครับ ประมาณนี้เลยคันนี้ผมก็จบไปที่ หนึ่งพัน บาทนะครับรวม รื้อประกอบรวมทำสีรวมอะไรให้เรียบร้อยก็เสร็จประมาณนี้เลย โอเคครับใช้เวลา สองถึงสาม วันทำการครับผมขอบคุณมากครับ